สำหรับวันนี้เราขอเริ่มต้นการเดินทางไปยังสถานที่ที่เราประทับใจมากๆนะคะ นั่นคืออำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอแนะนำเรื่องของการเดินทางก่อนกันแล้วกันนะคะ การเดินทางจากกรุงเทพถึงกาญจนบุรี ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และต่อจากเมืองกาญจนบุรีไปถึงอำเภอสังขละบุรี สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรค่ะในส่วนของการเดินทางนะคะ ระหว่างนี้กำลังมีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ เพราะฉะนั้นให้ข้อมูลตรงนี้ไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ถ้ามอเตอร์เวย์สายนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จค่ะ จากต้นทางถึงปลายทางที่จังหวัดกาญจนบุรี เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาที ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เปรียบเทียบกับการใช้ทางหลวงค่ะ ถ้าเราใช้ทางหลวงจากต้นทางถึงปลายทางจังหวัดกาญจนบุรี จะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง บวกกับเวลารถติดอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ราวๆ สอง ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นอดใจรอนะคะ ถ้ามอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะเดินทางไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีในระยะเวลาเพียง ห้าสิบ นาทีเท่านั้นค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะ เส้นทางที่เราแนะนำค่ะ เราเริ่มต้นจากถนนบรมราชชนนี จากนั้นไปต่อทางหลวงหมายเลขสี่ ถนนเพชรเกษม ใช้ทางหลวงหมายเลขสี่ ยาวไปเรื่อยเลยนะคะ จนถึงอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี แล้วเราก็ไปต่อทางหลวงหมายเลขสามสองสาม เข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี และมุ่งตรงสู่อำเภอสังขละบุรีค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ รถเก๋งก็มาได้ค่ะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางสวยงามค่ะ ขึ้นเขาลงเขาก็จะมีป้ายเตือนป้ายแนะนำในการขับขี่ ซึ่งการถ่ายทำของเราในวันนี้นะคะ เราถ่ายทำช่วงฤดูฝน เพราะฉะนั้นสังเกตบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามจริงๆเลยค่ะ ระหว่างทางเราได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนและบ้านเรือนแพที่ยังอาศัยอยู่เลียบทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาถึงสะพานรันตี ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำรันตีค่ะ ขอหยุดชมวิวบนสะพานกันสักครู่ก่อนเดินทางต่อค่ะ ชมวิวสวยๆบนสะพานรันตีกันสักครู่ ก็ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางสู่จุดหมายในฝันของหลายๆท่านกันแล้วค่ะ สำหรับสังขละบุรีย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ ทำให้ต้องย้ายวัด ชุมชน และตัวอำเภอ ไปตั้งที่เนินเขาใกล้เคียง ส่วนวัดและเมืองที่ถูกน้ำท่วม ก็ถูกลืมเลือนหายเป็นเวลานับสิบปี จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้กลับมาอีกครั้ง ภายใต้ชื่อเมืองบาดาลค่ะ
ที่นี่คือสะพานอุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญจุดหมายที่หลายท่านบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ค่ะ สะพานแห่งนี้นะคะเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และยาวเป็นอันดับสองของโลกรองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่าค่ะ เป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำซองกะเลียนะคะ และเป็นสะพานที่ใช้ในการสัญจรไปมาของชาวไทยและชาวมอญที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ค่ะ
สำหรับสะพานมอญแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตตมะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นสะพานที่ใช้สัญจรของชาวมอญและชาวไทย แต่ครั้งหนึ่ง สะพานแห่งนี้เกือบต้องกลายเป็นเพียงความทรงจำ เมื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยว พัดเศษไม้มาชนตอม่อ หลังฝนตกต่อเนื่อง สามวัน ทำให้สะพานขาดกลาง แต่ต่อมาได้มีการซ่อมแซม และมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยสี่ ปีของหลวงพ่ออุตตมะค่ะ ชมความงามของสะพานกันแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางไปชมเรื่องราวของเมืองบาดาลและวัดใต้น้ำค่ะ สำหรับวันนี้เราจะนั่งเรือของคุณลุงเนนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงคะวันนี้จะพาพวกเราล่องเรือไปที่ไหนบ้างคะ
ไปวัดจมน้ำเมืองบาดาลแม่น้ำสามสาย
ค่ะ
พอจากนั้นไปก็ต่อไปอีกวัดวัดจมน้ำเมืองบาดาลแม่น้ำสายคือจะเป็นวัดมอญวัดหลวงพ่อตมะเก่า แล้วจะไปวัดไทยชื่อว่าวัดสมเด็จ
ค่ะ
นะวัดนั้นก็เดินได้วัดนั้นจะมีพระพระประธานองค์ใหญ่อยู่ในโบสถ์เลยนั่นนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะวนมาเรื่อยจุดชมวิวมาเรื่อยก็มาที่เรือสะเดาะเคราะห์
อ
ใช่ไหมแล้วก็วนแม่น้ำสามสายคือว่าจะครบหมดเลยที่นั่น
ืม อ๋อดีจังเลย
จองกะเลียพม่าบีคีมาลันตีไทยสามสาย และที่จุดรวมของแม่น้ำสายที่เขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้คุณลุงพาเราไปเที่ยวกันเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะไปไปเลยค่ะ
อ่าโอเคครับ อันนี้ที่มองเห็นเนี่ยนะครับอันนี้ชื่อว่าเจดีย์พุทธคยานะครับของวัดใหม่หลวงพ่ออุตตมะครับพอวัดเก่าที่เราไปเดี๋ยวจะไปวัดเก่าพอวัดเก่านู่นสร้างเขื่อนถูกน้ำท่วมวัดนู้นก็
ค่ะ อืม
ย้ายมาสร้างใหม่นี่ครับคือว่าวัดเดียวกัน และเจดีย์นี้นะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับหลวงพ่ออุตตมะอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาครับนิ้วข้อมือข้างขวาสองข้อสีขาวอมเหลืองเท่าเมล็ดข้าวสารพระธาตุนะครับและยอดฉัตรข้างบนที่เรามองเห็นเป็นรูปฉัตรนะทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้อิฐทั้งหมด สองแสนหกหมื่น ก้อนครับสร้างเจดีย์นี่วัดนี้เอารถมาได้นะครับหนูตอนออกจากที่สะพานมอญสะพานไม้ที่เราลงเรือเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวซ้ายสามครั้ง ข้ามสะพานปูนเจ็ดกิโลมาถึงนี่เลย ตรงนี้นะเขาเรียกว่าวัดเก่าหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยนี่นี่แหละเขาเรียกว่าวัดจมน้ำเมืองบาดาลแม่น้ำสามสายครับจุดรวมตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นอ่า
วัดวังวิเวการาม
อ่าวัดวังวิเวการามเก่า วัดนี้สร้างเมื่อสองสี่เก้าหกนะครับอยู่มาสามสิบเอ็ดปีแล้วก่อนจะถูกน้ำท่วมน้ำท่วมเพราะสร้างเขื่อนครับพอสร้างเขื่อนน้ำท่วมวันนี้ก็ย้ายไปสร้างใหม่ที่เจดีย์สีทองที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ น้ำมาท่วมเมื่อสองห้าสองเจ็ดอีกสามสิบสองปีครับถ้าอายุวัดในปัจจุบันในหกสิบห้าปีแล้ววัดนี้นะครับจะโผล่สี่เดือนโดยประมาณเท่านั้นของทุกปีครับช่วงหน้าแล้งเนี่ยบริเวณที่เรือจอดนี่เดินได้หมดเลยครับดินโผล่เลยเลยครับเนี่ยสี่เดือนเท่านั้นมีนาเมษาพฤษภามิถุนาเท่านั้นพอกรกฎาน้ำก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับพอสิงหาก็ครึ่งโบสถ์ตุลาในทุกอย่างมิดหมดอยู่ใต้น้ำช่วงนั้นจะเรียกเรียกว่าเมืองบาดาลแล้วครับเหลือแต่ยอดเจดีย์ขาวมองไปที่เสาคำฐานเจดีย์ที่เป็นรูปเหลี่ยมๆนะที่เสาเหลี่ยมๆขาวๆนะครับนั้นที่มุงกระเบื้องก็ครึ่งนะ น้ำอยู่ระดับนั้นช่วงตุลาถ้าความลึกของน้ำถ้าวัดความลึกของน้ำก็ประมาณตึกสามชั้นนะครับหนู
ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนไหนของวัดคะคุณลุงคะ
ตอนนี้เจดีย์หอระฆังครับหนู
หอระฆังอืม
นี่เจดีย์หอระฆังตรงนี้นะครับณจุดนี้ธรรมดาสีจะไม่ชัดแบบนี้สีมอมอนะเก่าเป็นเก่าแก่แล้วนี่เขามาทาสีเมื่อวันที่หกเมษายนมาตักน้ำตรงนี้แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไปถวายในหลวงในวัง
บูรณะ อ๋อ
เพื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขบวนเรือนี่หกสิบแปดลำ และแพอีกหกหลังครับที่มาทำพิธีนี้
อ๋อ
และตรงตรงที่หัวเรือจอดนี่จะมีตึกสองชั้นอยู่แต่ตอนนี้จมจมอยู่ใต้น้ำ
ค่ะ
เนี่ยกุฏิเก่าหลวงพ่อตอนนี้ถ้าช่วงหน้าแล้งน้ำลงจะมองเห็นหมดเลยครับ
ค่ะ
อันนี้หอระฆังกุฏิอยู่ใต้น้ำ
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามองเห็นโบสถ์
นักท่องเที่ยวมาก็จะถ้าเกิดช่วงที่ลงไปเดินไม่ได้ก็ชมความงามจากบนเรือนี่แหละนะคะ
ครับผม ครับผม จะเดินได้นู่นช่วงหน้าแล้งนู่น และแม่น้ำสามสายนะครับจะไหลมารวมตรงจุดนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบต้นกำเนิดแควน้อย
อ่าอันไหนเป็นอะไรบ้าง
นี่นะครับหน้าวัดเนี่ยหน้าวัดเนี่ยที่เรามาสะพานไม้สะพานมอญนี่ซองกะเลียต้นน้ำมันอย่างว่าหน้าวัดแล้วมองมันเป็นช่องหน้าหลังวัดนะครับให้มองเห็นนะนะ
ซองกะเลีย ค่ะ
อันนั้นอ่าชื่อว่าบีคลี่อยู่หลังวัดต้นน้ำมาจากพม่ามาทั้งสองสายของพม่า
บีคลี่ อ
ห้องไทยืนี่ซ้ายมือที่มอข่าวลูกสองตอนที่หนูจะเข้าอำเภอสังขละบุรีประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรจะมีสะพานปูนยาวที่มีอสตชดทหารตั้งด่านซ้ายมือนะครับลันตี
ม ค่ะ แม่น้ำรันต
อ่าลันีตีที่มาจากจังหวัดอุทัยธานีแล้วสามสายจะไหลมารวมณจุดนี้เขาเรียกแม่น้ำสามประสบต้นกำเนิดแควน้อย
อ๋อ ซองกะเลีย บีคลี่
ครับผม
รันตีเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำแควน้อยอ๋ออยู่ตรง
ลันตี นะต้นกำเนิดแม่น้ำแควน้อยครับผมอันนี้แควน้อยครับ
และด้านหน้าของเราตอนนี้คือโบสถ์เก่าของวัดวังวิเวการามค่ะ
คุณลุงคะที่เราเห็นเป็นเหมือนพระตรงกำแพงนี่คืออะไรคะ
สมัยก่อนนี่คือว่าที่ประวัตินี่เขาทำเขาเรียกว่าปัทมังข้างในน่าจะมีเป็นพระ คือว่าปลุกเสกอะไรแต่เรียบร้อยแล้วก็ไปติดไว้ที่ฝาผนังนะทั้งหมดมีอยู่
ค่ะ
สองพันห้าร้อย องค์ แล้วก็พระก็มี สองพันห้าร้อย พระเท่าอายุศาสนา
ก็คือถ้าน้ำลดเราก็จะเห็นข้างล่างก็จะมีพระ
อ่าเดินได้หมดเลยครับ
อันนี้ความลึกของน้ำตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตามตามประมาณหกเมตรเศษ
หกเมตร อืม เห็นคุณลุงบอกว่าเขามีกิจกรรมดำน้ำด้วยเหรอคะ
มีครับ
ก็คือไปดำดูโบสถ์ใต้น้ำจริงๆ
ครับผม
ก็ที่นี่เรียกว่าวัดวังวิเวการามเก่า
ครับ ครับผม
ที่นั่นก็เป็นวัดวังวิเวการามใหม่แต่ชาวบ้านก็จะเรียกว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ
วัดมา ใหม่ครับผม วัดหลวงพ่อธรรมะ
คุณลุงคะแล้วอย่างไม้นี่คือเขาเอามาไว้ทำอะไรกันล่ะคะเนี่ย
อ๋อไม้ไผ่เนี่ยนะเขามายึดโบสถ์นะโบสถ์เมื่อเมื่อตุลาที่แล้วนี่คลื่นมาแรงทำให้โบสถ์พังเขาก็เลยยึดไว้
ค่ะ
ยึดไว้แล้วก็กันโบสถ์พังไง
แล้วอย่างการดูแลพื้นที่ตรงนี้ใครเป็นคนดูแล
ไม่มีใครดูแลพวกชาวบ้านช่วยกันเองมีชาวบ้านพวกเราก็ช่วยกันดูแลเพราะเป็นมันเป็นที่หม้อข้าวของพวกเรานะคือว่าทำมาหากินอยู่ที่นี่ครับผมช่วยกันดูแล
อ้าว เหรอคะ อืมเราก็ช่วยกันดูแล ค่ะ
และที่นี่ยังมีอีกหนึ่งวัดที่จมอยู่ใต้น้ำนะคะ คือวัดศรีสุวรรณ วัดที่เป็นดั่งตัวแทนของชาวกะเหรี่ยงค่ะ โดยวัดตั้งอยู่บริเวณปลายแม่น้ำรันตี และเนื่องจากบริเวณที่ตั้งค่อนข้างเป็นที่ต่ำกว่าวัดวังวิเวการามเก่า จึงทำให้บริเวณนี้มีน้ำท่วมตลอดปี น้ำจะท่วมสูงจนแทบจะมิดทั้งตัวโบสถ์ เมื่อน้ำลดนักท่องเที่ยวก็ยังไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมด้านในได้ จะชมได้จากเพียงด้านนอกเท่านั้นค่ะ
ตรงนี้เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วแล้วก็จะสร้างเขื่อนนะครับตรงนี้ตัวอำเภอสังขละบุรีเก่าอยู่นี้ครับเขาเรียกว่าเมืองเก่าตรงนี้จะรวมอยู่ตรงนี้หมดแล้วช่วงหน้าแล้งจะมองเห็นซากปรักพังหมดมองเห็นหมดเลยครับโผล่ขึ้นมาหมดรวมสุดสุดรวมอำเภอเลยเนี่ยตลาดโรงพักโรงพยาบาลโรงเรียนอำเภออนามัยสถานีตำรวจลอยฟ้าอยู่นี่จมหมดทั้งอำเภออำเภอใหม่แล้วมันเกิดว่าสามสิบห้าปีนี่เองครับ
คุณลุงคะเรือสะเดาะเคราะห์คืออะไรคะ
เรือสะเดาะเคราะห์คือว่าเป็นประเพณีของชาวมอญชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยผสมด้วยไงพอถึงปีเขาจะทำบุญเมื่อทำบุญให้อำเภอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทั้งอำเภอ
แล้วเขามาทำพิธีอะไรที่เรือสะเดาะเคราะห์ที่ว่าคะ
อ๋อเขาคือว่าของทานไงเหมือนว่าทำบุญอะไรต่ออะไรในนั้นจะมีของใช้เครื่องใช้ของกินก็เหมือนถ้าเป็นงานคนจีนเขาเรียกงานเทกระจาดอะไรเงี้ยเป็นงานแบบ
อืมแล้วเรือก็จะจอดอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าปล่อยจากนู่นเลยเข็นจากวัดลงมาเลยครับใส่ล้อเลื่อนเข็นลงมาแล้วมาถึงน้ำเขาเอาเรือลากมาปล่อยตรงนี้และของในเรือนี่จะมีของทานของใช้ใครจะไปเก็บไปกินหรือจะอะไรนั้นเขาก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าทำบุญ
แล้วเรือจอดอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
อ่าอยู่จนกว่าจะจม
อ๋อจัดทุกปีใช่ไหมคะ
จมไปเอง ครับทุกปีครับวันที่สิบสามกันยา
อื
ทำบุญให้อำเภอเหมือนสะเดาะเคราะห์อำเภอให้ให้ชนชุมชนแล้วก็อำเภอสังขละบุรีอยู่เย็นเป็นสุขใกล้ๆเนี่ยลำเล็กๆเนี่ยอันนี้จะเป็นของกะเหรี่ยงนะครับตรงนี้
เรือสะเดาะเคราะห์เหมือนกัน
เรือสะเดาะเคราะห์เหมือนกันครับ เอาวัดนี้นะครับชื่อว่าวัดสมเด็จ
ค่ะวัดนี้มีอะไรบ้างคะคุณลุง
เอาวันนี้วัดนี้นะจะมีพระฐานองค์ใหญ่คือว่าองค์เดิมดั้งเดิมไม่ได้รื้อไม่ได้ย้ายเลยเพราะวันนี้น้ำไม่ท่วมไงดั้งเดิมองค์เดิมรูปลักษณ์สมเด็จพระพุทธชินราชวันนี้ครับ ก็เป็นวัดของไทย
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศคุณลุงรออยู่นี่กันนะคะ
ครับผม
ป่ะ
สำหรับวัดสมเด็จเก่าตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆตรงข้ามเมืองบาดาลค่ะเป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำแต่ถูกทิ้งร้างเมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรีตอนสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม รอบตัวโบสถ์มีต้นไม้และต้นไทรใหญ่ปกคลุมบรรยากาศที่นี่ดูเงียบสงบมากเลยค่ะ ชมเรื่องราวของอำเภอสังขละบุรีในอดีตกับภาพที่ปรากฏในปัจจุบันต้องบอกว่าน่าทึ่งจริงๆค่ะหลายสิ่งที่ควรจะจมหายไปกับสายน้ำและถูกลืมเลือนกลับกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกหยิบยกมาบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นและนำพาผู้คนมาเยี่ยมเยือนทำให้สังขละบุรีวันนี้กลายเป็นเมืองที่เรื่องราวในอดีตสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ
การเดินทางท่องเที่ยวที่นี่มีหลายรูปแบบนะคะหลายท่านก็มาตอนเช้าแล้วก็จะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งบางท่านก็มาค้างคืนแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างกันแต่ของเราค่ะเรามาถ่ายทำรายการวันธรรมดาท่านผู้ชมสังเกตช่วงต้นที่ดิฉันมาบรรยากาศจะดูเงียบๆแต่ตอนนี้ที่เราถ่ายทำรายการกันนี่คือเราล่องเรือเสร็จแล้วกำลังจะกลับปรากฏว่าก่อนกลับเราเห็นความคึกคักที่ตอนเย็นเราจะได้เห็นเพราะว่าเด็กๆที่อยู่รอบๆดิฉันตอนนี้เขาเพิ่งเลิกเรียนค่ะหลังจากเลิกเรียนแล้วเขาก็จะมาแถวๆสะพานมอญแห่งนี้มาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันแต่ละคนเลยค่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายเม้นครับ
หนูมาทำอะไรลูก
มาปะแป้งครับ
หนูปะแป้งแล้วหนูคิดเงินนักท่องเที่ยวครั้งละเท่าไหร่ครับ
เออแล้วแต่ครับ
แล้วแต่ใช่ไหมครับไหนปะยังไงปะให้ดูหน่อยสิลูก
จุ่มแล้วก็จุ่มแล้วก็ ใส่เคี่ยวเคี่ยวแล้วก็ ปะ เลือกลายได้ครับ
เลือกลายได้หนูเลือกให้เลย
หนูมานั่งทำตรงนี้วันไหนบ้างอะลูก
เออตอนปิดโรงเรียนมานั่งทำ ตอนยัน ตอนไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อแล้วก็มาครับ
เก่งจังเลย อยู่ปอไหนแล้วลูก
หนูอยู่อนุบาลสามสามทับสี่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกหก เจ็ดขวบแล้วครับ
น่ารักเนาะ เก่งมากเลย
พี่ขาทาแป้งไหมค่ะพี่คนสวยพี่คนหล่อ
แล้วอยู่กันสองคนจะเลือกทากับใครยังไงล่ะคะ
ทาคนละข้าง
โอ้ ยฉลาดมากเลย เอามาทาตากล้องดีกว่าเนาะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
นิ้วมาทำอะไรลูกวันนี้เยอะ
มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยให้ครับ
มาเป็นมัคคุเทศก์น้อย มิ้วเรียนชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นป สี่ ครับ
ปสี่อ่ะ ถ้าเป็นมัคคุเทศก์น้อยปกติเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย หนูจะแนะนำอะไรเขาบ้าง
ก็แม่น้ำสายแรกชื่อแม่น้ำสายซองเกลียอยู่ใต้สะพานนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมสายที่สองชื่อแม่น้ำสายบีคีครับผมสายที่สามแม่น้ำสายลันตีนะครับไปประจบหน้าวัดเก่าจมน้ำครับผม
เฮ้ยแย่งงานกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยใช่ไหมคะหนูชื่ออะไรลูก
ใช่ เนย
เนยอีกคนชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนิวครับ
นิว เนย เนยกับนิว
เขาเขาเขาชื่อเล่นเขาชื่อณัฐติพี่
อ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วมัคคุเทศก์น้อยสองคนเวลาเจอนักท่องเที่ยวเนี่ย ใครจะเป็นคนเข้าหานักท่องเที่ยวก่อนนะลูก
หนูหนูก่อน
อ้าว แสดงว่าเมื่อกี้หนูลองเฮ้ยมานี่เพราะว่านิวเข้ามาแย่งใช่ไหมลูก
ใช่
สอง
<laughs> เก่ง เอาอย่างนี้ให้สองคนช่วยกันดีกว่า สวัสดีเป็นภาษา
มอน
มอญ
มาเอ้ยเรื่องเอา
อ่าหนูลูก
มาเงยละเอา
มาเอ้ยล่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอ
ขอบคุณตั้งกุลละเอา
เอาหนู
ตั้งบุญละเอาครับ
อ่ะ เอาเป็นว่าพี่ยังไม่เคยมานี่มาที่นี่เป็นครั้งแรก อ่ะ แนะนำหน่อย
ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลพี่มากางเต็นท์นอนฟรีเองได้เลยพี่แต่พี่ต้องนำเต็นท์มาเองครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยครับส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งมอญครับก็ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งกะเหรี่ยงแล้วก็เส้นสุดของสะพานไม้มีความยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร
แค่เนี้ยอ่ะต่อ
ครับผมเขาเขาจะเริ่มก่อสร้างครับก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับครับสร้างเสร็จครับก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับครับใช้เวลาครับสร้างสองปีครับก็ใช้ชาวมอญทั้งหมดนะครับสี่ร้อยกว่าคนครับครับทหารช่วยกันสร้างครับสร้างด้วยไม่คิดค่าแรงสร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมนุสรณ์นะครับ
นอกจากเรื่องราวความน่าสนใจของสถานที่แล้ว ความน่ารักของผู้คนน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนที่มาที่นี่หลงไหลในความเป็นสังขละบุรีค่ะ และวันนี้เราจะลาคุณผู้ชมด้วยภาพความสุขยามเย็นของที่นี่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของเราฝากคุณผู้ชมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมกันด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้ของเราแล้วยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วย ขอบคุณมากๆค่ะส่วนครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปยังจังหวัดใด และเส้นทางจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหน ติดตามกันได้เช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติพร้อมด้วยทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ